คนตายหรือเปล่า ว่ายังไงล่ะครับฟ้าใส อุ้ย หน้าตามนุษย์มนามันเป็นอย่างนี้แล้วครับคุณพี่ขา เป็นยังไง ทำไมเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ครับพี่โอ้ยเขาเรียกว่าเบ้าตาคนนั่นน่ะ นั่นแหละจูบปากเมาทูเมาเลยนั่นแหละจูบจุบจุบจุบ เป็นไงฟ้าใส นักแสดงขาแปรงฟันมาแล้วปากคันเนี่ยทำไมปากเป็นหึงเลยค่ะ ว่ายังไงฟ้าใสลูกโอ้จูบใหญ่เลยไปเฮ้ สงสัยชอบกินนี้ว่ะ นะโอ้โหนะครับไม่ละเลย เอาลุกลุกลุกโอ้โหกินอะไรกินแบบไหนนะครับฟ้าใส กินอมตะค่ะ โอ้ยพอแล้ว ขี้มูกไหลใส่ปากเบิดแล้วนะโอ้ยมันเค็ม โอ้ตายตายตาย โอ้ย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 เอาใหญ่เลยเว้ยเอาจุ๊บ โอ้ยนะมันเพี้ยน เอาพอมันเสียว อันไหนไหนไหนตรวจดูหัวใจสิ คำดูหัวใจหน่อยมันพกมาหรือเปล่าหัวใจแล้วมันอยู่ตรงไหน นะครับจะนำไปทิ้งป่าแม่น้ำลำคลองให้ นะครับก็นะครับไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้บังคับท่านไม่ได้โกหกหรือหลอกลวงท่านแล้วแต่ความเชื่อนะฮะเข้าด้านขวาแล้วก็วนไปด้านหน้าช้างคนละ3รอบนะครับ3รอบอย่าขาดอย่าเกินนะครับเดี๋ยวจะเสียพิธีเปล่าๆนะครับช่วงโอกาสนี้ก็เชิญกันเลยนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะทีมงานช้างเปิดโอกาสให้ไม่นานไม่นานนะครับสักหนึ่งเสียงเพลงก็แล้วกันนะครับ นะฮะคุณผู้ชมนะครับเห็นน้อง Google วาดรูปออกมาหากสวยคุณผู้ชมนะครับถูกใจท่านผู้ชมอยากจะได้ก็เตรียมจองเลยครับท่านใดจองก่อนได้ก่อนนะครับมีแค่แผ่นเดียวเท่านั้นเอาไปใส่กรอบสวยๆนะครับประดับไว้กับฝาบ้านนะครับเป็นภาพมงคลนะครับภาพวาดจากช้างหาได้ยากนะครับถ้ามีก็มีอยู่ที่นู่นนะครับในสวนในปางช้างเท่านั้นแหละ อย่างเช่นสวนนงนุชคุณผู้ชมก็อาจจะเคยไปเห็นไปเที่ยวแล้วเนาะภาพหนึ่งนะฮะเขาขายนะครับขายกับชาวต่างชาตินะครับ ขายกับนักท่องเที่ยวแพงครับภาพละเป็นพันนะครับวันนี้ Google ครับขอค่าสีค่ากระดาษคุณเท่านั้นแหละ100 200นี่นะครับเดี๋ยวติดต่อกันเลยนะครับแล้วทีมงานช้างก็จะมีโลโก้ประทับตาให้ด้วยนะฮะฟ้าใสโชว์นะครับกับยิ้มให้ด้วยกันที่มุมกระดาษด้วยนะฮะเดี๋ยวติดต่อเลยนะครับ ครับ ดูดีๆครับเผื่อช้างไม่หวงนะคุณผู้ชมครับ <laughs> นะครับ นี่เป็นลาง น้องๆครับมาลองนะครับมาลองแข่งขันช ไหนอะลูกไหน ท่านใดอยากจะลอกความชักก็เดี๋ยวรอกันสักก่อนนะครับ
กลับแล้วกลับเลย สนใจ
โอเค เรียบร้อยนะครับ ไหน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 มาดูซิ โอ้โห มีสีเหลืองดำๆอ่ะแล้วก็โชว์ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะฮะกุหลาบแดงว่าอย่างนั้น3 ดอกครับคุณผู้ชมครับ ว่า3ตัวหรือ3ดอกครับ ก็ผ่านกันไปครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากจะได้ก็มาติดต่อเอาเลยนะครับเดี๋ยวสีมันแห้งก่อนนะครับ
ไปซบเศรษฐี